Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 1,458.10 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 364.57 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 25.00 ใช้จ่ายแล้ว 471.66 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 32.35 อยู่ลำดับที่ 46 ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร 578.23 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 262.51 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 45.40 ใช้จ่ายแล้ว 266.52 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 46.09 อยู่ลำดับที่ 63 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร 879.87 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 102.06 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 11.60 ใช้จ่ายแล้ว 205.14 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 23.31 อยู่ลำดับที่ 25 ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 160.21 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 1.84 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.15 ใช้จ่ายแล้ว 2.49 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.55 อยู่ลำดับที่ 40 ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร 35.25 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 1.84 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.22 ใช้จ่ายแล้ว 2.49 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 7.04 อยู่ลำดับที่ 45 ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร 124.96 ล้านบาท ในส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี 2567 กันเงินไว้ 470.55 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 262.29 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 55.74 ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ